ชีวประวัติของคุณพ่อปรีชาหมื่นกัน คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน เกิดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2482 บิดาชื่อพ่อยศ มารดาชื่อแม่จ๋อย อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 272 หมู่ที่ 6 บ้านฟาร์มสัมพันธกิจ ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน เป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวนพี่น้อง 7 คน คุณพ่อปรีชาเกิดที่บ้านหนองผำ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ชีวิตครอบครัว คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน สมรสกับคุณแม่อรุณศรีสนิท มีบุตรด้วยกัน 4 คน บุตรคนแรกชื่อ นางอรัญญาน้อยประสาน บุตรคนที่ 2 ชื่อ นางสุภาพรหมื่นกัน บุตรคนที่ 3 ชื่อ นางสาวนงนุชหมื่นกัน และบุตรคนที่ 4 ชื่อ นายอนุชาหมื่นกัน ชีวิตการทำงาน คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน ประกอบอาชีพทำนาทำสวน คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน เป็นคนขยัน อดทน และมีจิตใจดี ท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวที่คอยดูแลภรรยา ลูกๆ ท่านอาจจะไม่ร่ำรวยมากนัก แต่ท่านได้ทำงานเลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดี สิ่งสำคัญที่สุดคือ การที่ท่านได้เห็นภรรยาและลูกๆมีความสุข มีการศึกษาที่ดี เป็นคนดี รวมถึงมีหน้าที่การงานอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ นอกจากนั้นเมื่อท่านมีหลานๆ ท่านก็ทำหน้าที่เป็นปู่ที่ดี เป็นตาที่ดี ทุกครั้งที่หลานๆมาหา สิ่งแรกที่ท่านจะถามหลานๆอยู่เสมอคือ ทานข้าวหรือยัง หิวไหม จะกินอะไรไหม ซึ่งทุกครั้งหลานๆก็มักจะได้ทานอาหารจากฝีมือท่านอยู่เสมอ คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน ท่านมีความเข้มแข็งทางด้านความเชื่อ และด้านงานรับใช้พระเจ้า ทุกครั้งที่ทางคริสตจักรมีกิจกรรม หรืองานที่ต้องการความช่วยเหลือ ท่านจะเป็นบุคคลหนึ่งที่พร้อมเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มใจ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ตลอดชีวิตของคุณพ่อปรีชาหมื่นกัน
โอ้ พ่อ ป้อ
คุณตาคะ
ปู่โอคะ
ซึ่งไม่ว่าจะเรียกอย่างไร ความเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของความเป็นพ่อที่ดี มีความขยัน อดทน ในการเลี้ยงดูบุตรให้เป็นคนดี และประสบความสำเร็จในชีวิต การเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตคู่ เป็นสามีที่ดีของภรรยา เป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตที่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้นำทาง คุณพ่อปรีชาหมื่นกันเป็นผู้มีเมตตากรุณาแก่บุตรหลาน ตลอดถึงเพื่อนบ้านและคนอื่นๆ รอยยิ้มที่เป็นมิตรกับทุกคน อัธยาศัยที่ร่าเริง แจ่มใส เสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์ การให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคือง และที่สำคัญ คำพูดที่มักจะมีมุกเด็ดๆ ที่ทำให้ผู้ที่ร่วมวงสนทนาด้วย เกิดเสียงหัวเราะได้ทุกครั้ง ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สืบทอดมาถึงลูกชาย และนั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน เป็นที่รักของทุกคน คุณพ่อปรีชาหมื่นกันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมาโดยตลอด ท่านมักจะดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายอยู่เสมอ โดยเฉพาะการปั่นจักรยาน ซึ่งจะมีหลายคนที่เป็นเพื่อนร่วมก๊วนของท่าน ด้วยอายุที่มากขึ้น จึงทำให้คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ด้วยอาการเหนื่อยอ่อน หายใจไม่สะดวก ปอดทำงานได้ไม่เต็มที่ จึงได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ และตรวจพบว่าเป็นมะเร็งติดปอด อย่างไรก็ตาม คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน ยังคงมีจิตใจที่เข้มแข็ง และไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านได้กล่าวเสมอกับทุกคนที่ไปเยี่ยมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมอบไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า หลังจากนั้นท่านก็เข้ารับการรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการดูแลรักษาอย่างดีจากคณะแพทย์และพยาบาล จนอาการดีขึ้น และกลับมาพักรักษาตัวต่อที่บ้าน วันจันทร์ที่ 10 เมษายน เวลาประมาณ 10 นาฬิกา คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน มีอาการเหนื่อยอ่อน หายใจไม่สะดวก ทำให้ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ จนกระทั่งวันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 02:15 น.คุณพ่อปรีชาหมื่นกัน ได้จากภรรยา ลูก หลาน และญาติพี่น้อง ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยอาการสงบ รวมอายุได้ 84 ปี พวกเราไม่รู้ว่าพ่อเหนื่อยมากแค่ไหน แต่พ่อคงเหนื่อยไม่น้อย แต่ภาพที่เห็น พ่อไม่เคยบ่นให้ลูกๆฟัง พวกเราดูพ่อมีความสุขดี ใบหน้าของพ่อเต็มไปด้วยรอยยิ้มปรากฏอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เศร้า เหงา มีปัญหา พ่อจะเป็นคนแรกๆที่พวกเราเลือกที่จะคุยด้วย เพราะพวกเรารู้ว่า พ่อเข้าใจพวกเราดีที่สุด ทุกครั้งที่มีปัญหา พ่อไม่ได้ให้ทางแก้ไข แต่พ่อจะพูดให้คิด แล้วทำให้พวกเราเห็นทางแก้ไขนั้น พ่ออาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับพวกเราได้ทุกเรื่อง แต่ทุกครั้งที่พวกเราได้คุยกับพ่อ มันทำให้เรามีกำลังใจมากยิ่งขึ้น พ่อทำงานหนักเพื่อให้ครอบครัวได้อยู่สุขสบาย ไม่ได้มีคำสอนจากปากของพ่อบ่อยนักเมื่อเทียบกับแม่ แต่การกระทำของพ่อนั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่าคำสอนใดๆ ความขยัน อดทน เสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่สุขสบาย เป็นสิ่งที่แทนคำสอนทั้งหมดได้ พ่อประหยัดมัธยัสถ์กับความสุขส่วนตัวเล็กๆน้อยๆ ของใช้ส่วนตัวของพ่อไม่เคยพิถีพิถัน แต่พ่อจะดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่สม่ำเสมอ พ่อชอบออกกำลังกาย พอพ่อรู้ว่าสุขภาพของพ่อสำคัญต่อครอบครัว หากพ่อไม่แข็งแรง ก็จะไม่สามารถดูแลครอบครัวให้ดีได้ สิ่งต่างๆที่พ่อทำเป็นชีวิตประจำวัน ไม่ได้เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ สร้างชื่อเสียง หรือเป็นที่รู้จัก แต่พวกเราก็ภูมิใจที่พ่อทำทุกอย่างด้วยความรัก และพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า พวกเราเติบโตมาด้วยสองมือที่แม้จะหยาบกร้าน และมอมแมมด้วยงานหนัก แต่ก็สะอาดปราศจากมลทินของอบายมุขใดๆ เพราะพ่อเลี้ยงดูพวกเราจนเติบโตมาได้ขนาดนี้ ต้องแลกกับหยาดเหงื่อ แรงกาย แรงใจ ที่พ่อทุ่มเทด้วยความมานะและซื่อสัตย์สุจริต พวกเราดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ พวกเราสัญญาว่าจะเป็นคนดี ทำสิ่งดีๆ และจะช่วยกันดูแลแม่ แทนพ่อต่อไป